สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้นะครับจะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิว เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น อี บี เก้าสองห้า นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือโฉมหน้าของเจ้าโปรเจคเตอร์ Epson นะครับนี่คือ Epson Projector EB เก้าสองห้า นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเปิดแฟลชเลยนะครับ นี่คือ Epson นะครับ อี บี เก้าสองห้า นะครับดูสภาพเครื่องนะครับด้านหลังก็กิ๊บเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเปิดเครื่อง standby รอที่จะทำการทดสอบแล้วนะครับมีแสงออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson EB เก้าสองห้า ครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับพร้อมแล้วก็ไปทำการทดสอบกันเลยครับปิดแฟลชเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบฉายด้วยไฟล์ภาพยนตร์ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันครับไปเลยครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ ฉายเข้ากำแพงเลยครับ สี่เมตรครึ่งนะครับสี่เมตรกว่าๆนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้นะครับกำลังทดสอบนะครับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ Epson EB เก้าสองห้า นะครับคุณผู้ชมครับฉายเข้ากำแพงเลยครับคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องกางจอนะครับมีกำแพงสีขาวให้ทำการทดสอบเลยครับค่ำคืนนี้นะครับผมทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันครับเป็นภาพยนตร์ตัวอย่างครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ Epson EB เก้าสองห้า นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับทำการทดสอบ
บ้านผมเอาอยู่ เอาอยู่ครับ เออผมมีของดีเฮีย พระรอดคนก็รอดนะเฮียเฮ้ยแต่ลูกน้องไม่รอดเลย มันหนีกลับบ้านกันหมดเลยครับเฮีย
อ่านี่ครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ผมต้องขับรถส่งของเอง
Sisaket Channel นะครับดูลำแสงครับกำลังทดสอบโปรเจคเตอร์ Epson EB เก้าสองห้า
อ้าวได้ครับเออ ของเฮียคงจะเป็น อาทิตย์หน้านะฮะ
นะครับคุณผู้ชมครับความสว่าง
อะไรนะ
สามพันห้าร้อย
โอ้โห
ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ
เพิ่มอย่างละสิบสองลัง
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับฉายเข้ากำแพงครับ
น้ำใจเฮียนี่ไฟฟ้าจริงๆนะครับ
และคุณผู้ชมดูลำแสงครับ
รู้ว่าน้ำท่วมยังอุดหนุน รับรองครับ
สวยงามเหลือเกินครับ
ได้ครับเฮีย
คอหนังกลางแปลงนี้ไม่ควรพลาดเลยครับสำหรับ
อ่าอาทิตย์หน้า ของถึงที่ครับเฮีย
เจ้า Epson EB เก้าสองห้า ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
บังเหรอ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เฮ้ยกะแล้วบังต้องโทรหาเออนี่บัง บังนี่จมูกมดจริงๆนะ
กด Subscribe ในช่อง YouTube
ถามหน่อยเถอะรู้ได้ไงว่าน้ำจะท่วม
Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้โห เตรียมไว้หมดเลยล่ะ มีอะไรนะกระสอบทราย